สวัสดีครับวิดีโอนี้เราจะมา สาธิต วิธีการทำน้ำหมัก มูลไส้เดือนนะครับผม อันนี้คือน้ำประมาณ 10 ลิตรนะครับผม 10 ลิตร อันนี้ <coughs> มูลไส้เดือนนะครับ ที่ผม ชั่งไว้แล้วครับ ประมาณ 1 กิโลนะครับผม ก็มีแค่นี้แหละครับ วัสดุ และอุปกรณ์นะครับผม รวมทั้ง ไอ้นี่ด้วยนะครับ นี่คือ ที่ สำหรับ ใส่ มูลไส้เดือนนะครับ เพื่อ สะดวกในการ หมักนะครับ เราก็จะใส่ในถุงนี้ นะครับผม แล้วก็เอา จุ่มลงใน น้ำ 10 ลิตรในถังสีขาวนี่นะครับผม ส่วนขั้นตอนนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ นี่ก็คือ เราต้อง อันนี้อันเก่านะครับ ที่ผมทำไปแล้วนะครับ ส่วนอันใหม่เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไร นะครับ เตรียมวัสดุอุปกรณ์ไว้นะครับผม นะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็จะแกะอันนี้ออกครับ แกะออกนะครับ เดี๋ยวผมมันช้านะครับ เดี๋ยวจะแกะ แล้วก็จะเอานี้ใส่ลงไปให้ดูก่อนนะครับ